ต้นลูกโถค่ะต้นลูกโถ จังหวัดอื่นภาคอื่นเขาเรียกไรกันมั่งอะ วัยรุ่นใต้ยุคเก้าศูนย์ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยกินลูกโถกันนะ เวลางอบเต็มทีเนี่ยจะเป็นสีม่วงเป็นผลไม้ที่รสชาติไม่เหมือนใคร แต่แรกนู่นนะสมัยพี่น้ำมนต์อยู่ปหนึ่งปสองเนี่ยชอบเก็บไปขายที่โรงเรียนอุ้ยเพื่อนแย่งกันซื้อนี่ลูกนี้เริ่มสุกแล้ว นี่นี่นี่ลูกนี้ ลูกนี้งอมแหละ ไปแตะกะลุดวินแหละ หมดหมด อืม ว่านร้อยมาก เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะกินแล้วสวยลองแลตะ <laughs> เด็กใต้เนี่ย กินลูกโถไม่แก้ค่ะไม่แก้ นี่ลูกนี้ก็สุกแล้วลูกนี้สุกแล้วเสียดายเสียดายไม่ได้ให้เห็นดอกดอกสวยนะดอกสีชมพูสวยมากเลย คือลูกเขียวๆดอกหมดแล้ว อืมอร่อยมันจะออกหวานๆรสชาติจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่เหมือนใคร พวกต่อต้านอนุมูลอิสระได้พันนั้นแหละ <laughs> ก็ว่าไปนะข้างในจะมีเม็ด สีน้ำตาล เดี๋ยวให้ดูเม็ด อันนี้เม็ดลูกโถ ตอนนี้พี่น้ำมนต์ซื้อต้นพันธุ์ปลูกก็หลายปีเหมือนกันนะเพราะมันไม่ได้ขึ้นแบบธรรมชาติไงถ้าขึ้นธรรมชาติอ่ะเขาจะขึ้นเร็วขึ้นง่ายแต่นี่เราเอาต้นจากที่อื่นมาปลูกต้องขยันรดน้ำดูแลมันเป็นพิเศษนิดนึงช่วงนี้เริ่มห้ายากแล้วนะตอนลูกโถอ่ะเมื่อก่อนเต็มหมดเลยตอนพี่น้ำมนต์เด็กๆเดินกลับจากโรงเรียนข้างทางเนี่ยเก็บกินได้สบายเลย ตอนลูกแม่ยังพอห้าได้มั่งนะแต่ตอนลูกโถนี่ไม่ค่อยมีแล้วนะถ้ามีโอกาสขยายพันธุ์ให้มีหลายๆต้นได้เดี๋ยวพี่น้ำมนต์จะลองขยายพันธุ์ดู คอมเมนต์มาได้ค่ะบ้านใครมีกันมั่งหรือว่าเขาเรียกลูกอะไรนะคะแถวบ้านพี่น้ำมนต์เนี่ยคือเรียกลูกโถอย่างเดียวเลยเรียกลูกโถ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 